เก็บหอยค่ะ นี่ เก็บหอย เก็บหอย มันมีอีกตัวหนึ่ง ไปไหนละ ลูกใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้นี้เห็นหอย หอยใหญ่นะ นี่ตัวหนึ่ง ได้สองละสอง ได้สองหน่วย มันจะมีอีกตรงไหนนะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย เอ้า น่าจะมุด น่าจะมุดน้ำไปละ ตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย หน่วยใหญ่อยู่ ไม่ได้ขึ้นไปตรงน้ำไหล ไปเก็บปู เก็บหอย ก็ได้หลายตัวอยู่นะ